ก็สวัสดีครับสื่อมวลชนทุกท่าน วันนี้ก็ คุณจตุพรหรือพี่อ้อยก็ได้มาให้การกับตำรวจ ตามที่ได้ร้องทุกข์ไป ดังนั้นเนี่ยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่สำนวนคดีทั้งหมดแล้ว จึงไม่สามารถที่จะให้เนื้อหาแห่งคดีได้ ต้องกราบขอโทษสื่อสารมวลชนทุกท่านจริง ๆ และผมเองก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ ลึกลงไปในเนื้อหาแห่งคดี ดังนั้นในนามส่วนตัวของผมจริง ๆ ผมก็ ขอบคุณครับที่ให้ความสนใจ
ในความรู้สึกของพี่อ้อยอะค่ะก็กังวลไหมคะ
ตกลงว่า
ก็ไม่กังวลครับ
เราประสงค์ดำเนินคดีกับบุคคลนั้นเนี่ยกี่ข้อกล่าวหาฮะ
อ๋อตอนนี้ข้อกล่าวหานี่ผมยังแจ้งไม่ได้จริง ๆ แต่ว่ายืนพื้นก็อยู่ที่ 71 ล้าน
ก็คือฉ้อโกง
ในในในข้อหานั้นเป็นข้อหาแรกไป
เห็น
ส่วนรายละเอียดจริงๆเนี่ยอยู่ที่การสอบสวนของของพนักงานสอบสวนไป
เห็นบอกว่าเป็นการบุคคลนั้นไปเอาเผยข้อมูลของพี่อ้อยอะไรต่างๆเนี่ยจะดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้ไหมฮะ
อันนั้นผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดต้องขอโทษด้วย
ในอนาคต
อันนั้นไม่แน่ครับยังตอบไม่ได้ ครับ
ความรู้สึกของพี่อ้อยเสียความรู้สึกกับบุคคลคนนี้มากน้อยแค่ไหน
ก็ตามที่คุณอ้อยเขาให้สัมภาษณ์ไป
อย่างยอดเงิน 71 ล้านเขาให้ไปโดยเสน่หาหรือว่ายังไงนะคะ
อ๋อไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะ
ยืนยันว่ายังไงคะ
ก็ก็เป็นการ
ให้ไปทำ
ไม่ใช่โดยเสน่หา ไม่ใช่โดยเสน่หา
ไม่ไม่ใช่การให้โดยเสน่หา
ถูกครับ
ก็คือมีการหลอกให้ลงทุน
อันนั้นก็ไปว่ากัน
แต่ยืนยันว่า
แต่แต่ผมแต่ผมตอบได้ว่าไม่ใช่เสน่หา
เป็นการมีหลักฐานพยานยืนยันแน่ชัดเลยใช่ไหมครับว่า
ตาม
ที่
เนื้อหามันอยู่ที่ตำรวจอยู่แล้ว
การที่ไม่ให้โดยเสน่หาเนี่ยหมายความว่ามันมีการตั้งข้อสังเกตว่ามีการอุปโลกกับคนภายนอกคนนั้นอ่ะอุปโลกไว้ซึ่งถ้าเป็นการให้โดยเสน่หาก็ไม่น่าจะแสดงหลักฐานต่างๆเกี่ยวกับการลงทุนเว็บไซต์
มันทุกอย่างก็ว่ากันไปตามเอกสาร ผมผมใช้คำว่าทุกอย่าง ยุติธรรมตามเอกสาร ความยุติธรรมตามเอกสาร
ถ้าหากอีกฝ่ายติดต่อมาอยากจะขอไกล่เกลี่ยหรืออะไรแบบนี้นะคะ
อืม มันขึ้นอยู่กับเขา ผมตอบแทนไม่ได้
ที่ผ่านมามีการพยายามติดต่อมาขอไกล่เกลี่ยบ้างไหมคะ
ในทางในช่องทางผมไม่มี แต่ช่องทางคนอื่นผมไม่ทราบ
ช่องทางเจ๊อ้อยเหรอคะเขาได้พูดได้ฟังบ้างไหม
ก็คงไม่มี
ขึ้นอยู่กับเขานี่หมายถึงว่าขึ้นอยู่กับ
ขึ้นอยู่กับ
คุณอ้อยที่จะตัดสินใจ
เปล่าฮะเปล่า ขึ้นอยู่กับทางผู้ถูกร้อง ผมใช้อย่างนี้
การที่คุณอ้อยเดินทางมาจากฝรั่งเศสนะฮะ
ครับ
จนกระทั่งมาถึงเมืองไทยแล้วก็มาสอบถูกสอบปากคำสอบปากคำเพิ่มเติมตั้งหลายชั่วโมงเนี้ย
ครับ
สุดท้ายคุณอ้อยจะยอมความไหม
อันนั้นเรื่องอนาคตแต่ณวันนี้ไม่มี ผมขอตอบอย่างนี้
อืม
วันนี้ตำรวจสอบปากคำเสร็จสิ้นหมดแล้วใช่ไหมครับ
ก็ก็น่าจะ
จะมีสอบอีกไหมฮะ
มาก อันนั้นอันนั้นผมยังตอบไม่ได้ต้องรอ การประสานงานจากพนักงานสอบสวน
แต่พยานหลักฐานที่เรามีเราส่งให้หมดในพนักงานสอบสวนหมดใช่ไหมครับ
ยืนยันครับ
กว่า สิบสอง ชั่วโมงมีการสอบปากคำละเอียดขนาดไหนคะเพราะว่าใช้เวลานานมาก
อันนั้นผมไม่ทราบเพราะว่าตอนสอบสวนผมไม่สามารถที่จะเข้าไป ล่วงรู้ได้
อ่าแล้วอ๋อ
อ๋อครับผมไม่ใช่ <laughs> ผมไม่ใช่ครับ โอเคเนาะ
ไม่เดี๋ยวฮะอีกนิดนึงขอโทษนะฮะ
ครับ
ขอละลาบละล้วงนิดนึงมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนว่าในอนาคตบุคคลนั้นต้องต้องดื่มฉี่เจ็ดสิบเอ็ดแก้ว
อันนั้นผมตอบแทนไม่ได้จริงๆผมว่าไปตามเอกสารจริงๆครับท่าน
มั่นใจไหมล่ะว่าเขาต้องต้องดื่มฉี่
ผมมั่นใจในเอกสารที่ผมนำเสนอ
พี่สมชาติคะเอ๊ะแล้วทำไมฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาถึงได้ ยังคงยืนกรานว่าเป็นการให้โดยเสน่หายังคงต่อสู้ในประเด็นนี้อยู่อะค่ะมันมีส่วนไหนที่พี่สมชาติเองจะไม่ทราบไหม
อันนั้นเป็นเรื่องของข้อต่อสู้ของเขาอยู่แล้วผมก็ตอบแทนไม่ได้จริงๆต้องถามเขาเองครับ
คุณอ้อยกังวลใจอะไรไหมครับกับ
ไม่มี
คดีคนคนนี้
ไม่มีกังวลครับ
มีการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากันไหมคะหรือว่าเจอหน้าได้
ถ้ามันถ้ามัน ถ้ามันหลีกเลี่ยงแล้วหลีกเลี่ยงได้ก็ควรจะเป็นเช่นนั้น
ที่ไม่เผชิญหน้าเพราะว่า
เราเราไม่มีเหตุอะไรที่ต้องไปเผชิญหน้ากับเขา
กังวลกังวลใจไหมว่าบุคคลใกล้ชิดของคุณอ้อยเนี่ย อาจจะเป็นพยานเนี่ยถูกบุคคลลึกลับข่มขู่
อันนั้นผมผมยังไม่ไม่ก้าวล่วงไปถึงขนาดนั้นครับ ใจเย็นๆครับ เนาะ ขอบคุณจริงๆครับท่าน แค่นี้ก็บ้างแล้วเนาะ
ในยอดเงินอื่นๆนี้จะเอาความผิดด้วยไหมครับ
ก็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  ถ้าถ้ามันถึงก็ถึงฮะใช้คำว่าอย่างนั้นดีกว่า
เห็นพี่ทนายบอกว่าจริงๆมันมันน่าจะเกิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้าน แต่ว่าเรายืนพื้นที่ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านแค่นั้นเหรอคะตอนนี้
เปล่าฮะเปล่าความหมายความหมายณวันนี้มันชัดเจนอย่างนั้น
มันมากกว่า เจ็ดสิบเอ็ด ล้านไหม
อ่ะมันก็ตามข่าวเลย
แล้วก้อน สามสิบเก้า ล้านน่ะเหรอคะที่มันมีข้อมูล
ก็อยู่ส่วนหนึ่ง
ซึ่งให้ข้อมูลไปแล้วใช่ไหมคะ
ก็ก็มีด้วยมี
จะเอาผิดด้วยไหม
อันนั้นเดี๋ยวค่อยเป็นเป็นเป็นความเห็นของพนักงานสอบสวน
อะไรมั่งที่ยังกังวลอยู่ตอนนี้พี่
ไม่มีกังวล
ในทางกฎหมายของเรา
ไม่มีกังวลครับ
มั่นใจมากขนาดนั้นเลย
ก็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 มันก็ต้องมันก็ต้องมั่นใจ
คู่กรณีเราก็เป็นนักกฎหมายนะ
ก็ก็ไม่เป็นไรครับนักกฎหมายก็ก็ทำผิดได้ผมก็ทำผิดได้เหมือนกันถ้าผมจะผิดถูกไหมครับ
แต่สิ่งสำคัญคือเขาก็ไม่ได้ยอมรับว่าเขาผิด
อันนั้นผมไม่รู้อยู่ที่เขา ถูกไหมครับ แม้ว่าผมเป็นนักกฎหมายผมก็ทำผิดได้ เนาะ
เรื่องรถยนต์เบนซ์นี่เอามารวมได้ไหมฮะ
ก็ก็ก็ อันนั้นรายละเอียดจริงๆผมตอบไม่ได้จริงเพราะตอบในสำนวนไม่ได้จริงต้องขอโทษด้วย
พี่ทนายเคยบอกว่าอยากให้ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยได้มีความสำนึกในสิ่งที่เกิดขึ้นอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าสำนึกคืออะไร
อื ถ้าผมตอบในนามส่วนตัว
ค่ะ
หากผมทำผิด หากผมนะ ฟังดีๆนะครับ ถ้าผมถ้าเป็นผมทำผิด ผมก็กล้ารับผิด ประเด็นก็อยู่แค่นั้น ถูกไหมครับ ทุกคนย่อมทำผิดได้เสมอ
ค่ะ
แต่กล้ารับไหม ประเด็นอยู่ตรงนั้นครับ
แล้วถ้าเขากล้ารับแล้วจะเกิดอะไรขึ้นมา
อันนั้นอยู่ที่เขาอีกแหละ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าผมไม่ทราบ มันก็
พี่
ถูกไหม
มาดามอ้อยอาจจะให้อภัยหรือว่า
อ๋อ เรื่องการให้อภัยมันเป็นมันเป็นเมตตาธรรมของเขา ผมตอบแทนเขาไม่ได้จริงๆถูกไหมครับ
อืม
แต่
ถ้าเจ็ดสิบเอ็ดล้านได้คืนล่ะ
อันนั้นอันนั้นผมอยู่ในหมวดของเมตตาธรรม แต่ข้อกฎหมายก็ว่ากันไป
อืม
ผมขอแยกตอบอย่างนี้
อืม
ถูกต้องไหมครับ
อืม
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่สมชาติค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่ก็เป็นการสัมภาษณ์ในส่วนของทนายสมชาตินะคะเดี๋ยวเราจะเดินตามทนายสมชาติซึ่งดูคดีนี้
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชม วันนี้มาดามอ้อยนะครับหรือว่าเจ๊อ้อยเนี่ยเขาก็เดินทางกลับประเทศไทยแล้วก็มาให้การให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนนะครับซึ่งเจ๊อ้อยมาตั้งแต่ช่วงเวลา สิบนาฬิกานะครับจนสี่ทุ่มครึ่งนะฮะเพิ่งจะออกจากกองปราบก็เจ้าตัวก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนแต่อย่างใดแล้วก็ทางเจ้าตัวนั้นเนี่ยนะครับก็ทิ้งท้ายกันนักข่าวเขาถามแยบไปว่าวันนี้วันฮาโลวีน ผีนะครับหรือคนอันไหนน่ากลัวกว่ากันเจ๊อ้อยตอบว่า คนนะครับแล้วก็ขึ้นรถกลับไปทันทีนี่ก็ถือว่าเป็น มหากาพย์นะครับวิบากของทนายตั้มแล้วก็มาดามอ้อยนะครับสำหรับเงิน นะสำหรับเงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านนะครับที่ทนายตั้มเขาบอกว่าเป็นการ ให้โดยการเสน่หานะครับ นะฮะซึ่งทางทนายของเจ๊อ้อยเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าไม่ได้เป็นการให้โดยเสน่หาพรุ่งนี้ต้องรอดูนะครับเรื่องของตำรวจนั้นจะดำเนินการอย่างไรต่อไปหลังจากที่ผู้เสียหายนะครับได้เดินทางมาให้ปากคำแล้วก็คดีเนี่ยโอนมาจาก โอนมาจากสภ.ปากช่องนะฮะนี่ก็คือสื่อมวลชนที่มาปักหลักรอกันในวันนี้นะครับขอบคุณคุณเกียรติยศครับจากอุบลราชธานีนะครับก็ เป็นไปตามวัยนะคุณเกียรติยศนะฮะก็รอติดตามกันนะครับเพื่อนๆ สำนักข่าวราษฎรน่าจะเข้านอนกันหมดแล้วเรียกว่าก็ขออนุญาตได้มาติดตาม ข่าวประเด็นเรื่องของทนายตั้มนะครับก็ถือว่าเป็นทนาย ชื่อดังคนหนึ่งแล้ววันนี้ทนายตั้มเขาไปขึ้นศาลนะครับที่ จังหวัดนครพนมนะครับแล้วก็ เจ้าตัวก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนแล้วก็กลับไปทันทีนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าทนายตั้มจะเข้ากรุงเทพกี่โมงแล้วก็ทางตำรวจจะออกหมายเรียกนะครับหรือว่า